สวัสดีค่ะพบกับร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นุ่มนิ่มก็จะมาขายโรตารี่ใหม่นะคะโรตารี่ใหม่มือหนึ่งจากค่ายสยามสโตร่านะคะ ราคาคุ้มๆค่ะ ราคาคุ้มๆนะคะอยู่ที่ 43,000 บาท ก็ได้เพลาปั่นไปด้วยนะคะ ราคานี้ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะคะ ก็ถ้าลูกค้ามารับเองหน้าร้านก็ลดให้อีก 1,000 บาทนะคะ อยู่ที่ 42,000 บาทนะคะสำหรับเมตร6นะคะ แล้วก็เมตร8นะคะ เมตร8ของเราขายอยู่ที่ราคา 52,000 บาทนะคะ 52,000 บาทพร้อมเพลาปั่นนะคะสำหรับโรตารี่ของสยามสโตร่านะคะ อะไหล่หาง่ายค่ะ อะไหล่หาง่ายแล้วก็ทนทานนะคะ ทนทานนะคะ ระบบหัวเกียร์แท้นะคะ ทนทานนะคะ อะไหล่หาง่ายทนทาน ใช้งานได้ยาวๆคุ้มๆนะคะ แล้วก็มีการรับประกัน 6 เดือนเต็มจากโรงงานด้วยนะคะ รับประกัน 6 เดือนเต็มจากโรงงานให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ 0979712677 หรือลูกค้าที่ไม่มีเวลาที่จะมาซื้อหน้าร้านนะคะ สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็โทรมาหานุ่มนิ่มได้เลยที่เบอร์ 0979712677 โอนมัดจำ 2,000 บาทนะคะ ที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้รับสินค้าแน่นอน 100% จากร้านสมคิดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโรตารี่ของสยามสโตร่านะคะ ของเรามี หลายรุ่นนะคะเมตร6นะคะเมตร6นุ่มนิ่มขายที่ราคา 43,000 บาทนะคะ แล้วก็เมตร8ขายอยู่ที่ราคา 52,000 บาทนะคะ ตัว 2 เมตรขายอยู่ที่ราคา 63,000 บาทนะคะ ตัว 2 เมตร 20 ขายอยู่ที่ราคา 73,000 บาทนะคะ ราคานี้รวมเพลาปั่นไปด้วยนะคะ ราคานี้คุ้มๆรวมเพลาปั่นไปด้วย แล้วก็ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรเข้ามาเลยค่ะ ที่เบอร์ 0979712677 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ